ตอนนี้สามสาวเพลย์บอยบันนี่เสียงแตกแล้วครับคุณผู้ชม ตากแดดได้แรงขึ้นหรือนานขึ้น
ให้น้องตอบ
เชื่อใจโดไม่ใช่เชื่อใจ
ไม่เออให้โดตอบ
เชื่อใจโดหรือผลักภาระให้ยายโดเอาแน่ๆเอาแน่ๆมัดหมายก็แบบเลยเลยเชื่อใจโดความคิดผมนะ
ไม่นะให้คนที่แบบ
โดเอียงเอียงเอ็นไว้ว่า
โบยให้นางโดนัทมันรับผิดชอบไป
ใช่โดนเพื่อนรังแกค่ะ
อาโดตอบ
อ่ะเอายังไงอะโดนัทตอนนี้เพื่อนๆโบยมาทางคุณแล้วล่ะฮะ
ขอเลือกข้อหนึ่งค่ะตากแดดได้แรงขึ้น
เอาละฮะ
ดูมั่นใจมาก
โดนัทที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเพลย์บอยบันนี่ได้ตอบมาแล้วโดยเอวากับมัดหมายนี่ลอยตัวเลย
เครียดเลย
ถ้าถูกสามคนนี่ก็จะกรีดการกันแต่ถ้าผิดจะชี้นิ้วไปที่โดนัทโดนัทโชคร้ายมากแต่ขอให้คุณตอบถูกนะฮะ
ค่ะ
สู้
ตากแดดได้แรงขึ้นนั่นเป็นคำตอบที่ มัน
ๆถูก
มัน
โอ้ย
แล้ว ผิดครับ ไม่ใช่นะฮะ
โด
โอ้โห ในความเป็นจริงก็คือค่า SPF ที่สูงขึ้นมันทำให้ตากแดดได้นานขึ้น คุณตอบถูกแล้วโอเคเพราะว่า SPF ที่สูงขึ้นมันคือชั่วโมงและเวลาในการรับแสงแดด
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วแดดที่แรงขึ้นมันก็จะแรงสุดในตอนเที่ยงวันหรือตอนบ่ายอะไรประมาณนี้มันก็ไม่แรงไปกว่านี้แล้วนะฮะ